สวัสดีค่ะ พบกับ The Helemiu อีกแล้วนะคะ โอ้ยผิดด้าน
ยังไม่ได้โหลด
โอ้เย่สวัสดีค่ะ
ภาษา
วันนี้เราไปที่หิมะกันนะ ไปกันเถอะ วิว
ไหวยัง
มาแล้ว
อันนี้ขนาดตรงนั้นยัง
เอาละไปกันเลย
หาไอ้ตัวหน้าเตะจัง
วิว
หน้ากัด จับยำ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 
โอ้ย
โหลดโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วลบเลย
ชืบ
ลบแล้วก็มันต้องเปลี่ยน
ทางตัน
พอลบแล้วด้วย เกมมันเยอะ
อาจารย์เต้บอกว่าต้อง
ใช้เซนส์ในการเดินนะคะ ใช้เซนส์ในการเดิน
ทะลุได้เฮ้ยคนทะลุได้
ถึงได้แล้ว
ก็ได้สี่
เอาจะไปไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆ โอก
เล่น
หล่น
ติดห้าดาว ติดเกมไลน์ออนไลน์ใน
หล่น
อเมริกามันอันดับหนึ่ง
กระตุกบ้านเนี่ย โอ้ย รู้สึกว่าคนถ่ายจะกระตุก
มาเร็ว
บินได้ด้วย
วางแผนเลย ไม่
มนุษย์บินได้
ฟิวไม่กินไข่ดองเหรอ
ไม่กินละ โอ้ พอดีแหละ
เอาไม่เป็น
ระวัง
แค่ตักกินมั่งดิ
ไม่เจ็บเลยอ่ะ เอ้าจะลงไปไหนเนี่ยอยู่ไหน
หล่น
อ้าวหล่นเหรอ มาดูวาระ
หล่นหล่นหล่น
วาระสุดท้าย
พูด ดังด้วยอะไมค์ใกล้ปากด้วยแล้วมันเสียงออกมาก็จะดัง
มาดูวาระสุดท้ายของเด็กนี้หนูใหญ่ ทำไมหล่นตลอดเลยเนี่ยไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ยทำไมหล่นตลอดซุ่มซ่ามจริงๆเลย
จื้อ ย่อ ทำมันเถอะ
ทำไม
โอเค นี่คือที่สูงนะคะ
ไม่ได้โหลด
ไปตรงนั้นจะชัดกว่าไหมตรงต้นไม้
ภาษาอังกฤษ
สวยงามสิ
ก็ทำไม
โอเค ไปกันต่อ ไปไหนดี เรามาเป็นลิงกันดีกว่า
ลิงโหนต้นไม้ ลิงโหนต้นไม้ ลิงก่อนต้นไม้ เย
ฟิว้ มาเร็ว
สัมภาษณ์กับเฮลิมี
ถอยไปหน่อย ขาขากินน้ำองุ่นอยู่
กินด้วยกินด้วย
น้ำองุ่น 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 อร่อยจังไปกันต่อ
ไม่มีลูกฉลาดนี่ไม่ได้เลย
ไปเถอะรดน้ำองุ่น เราไม่สนเสียมารยาท
ปีไม่มีลูกฉลาด ฉลาดแต่เรื่อง ได้บ้านได้แต่เรื่อง
มามีเหรียญเท่าไหร่แล้วอะ
เจ็ดสิบห้าเองอีกตั้งนานกว่าจะได้
สี่สิบเหรียญ
อ๋อมีแค่สี่สิบ มันส่งได้ ส่งของขวัญไม่ได้
กินไก่
ผมกินไก่เลยโอ้โห
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผาโอ้เย่
อย่ามาอย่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 ามา
อ่า
อย่า อย่ามาชวนกินไก่เขาอยากกินไก่
ไปกันต่อ
กินไก่ไก่
ไม่เล่นเกมเลิกแล้ว
ไก่ ไก่ ไก
เราจะเดินไปหาแสงสว่าง
่ นั่นไงบ้านบ้านฟุกนั่นน่ะบ้านฟุก เราจะไปบ้านฟุกก่อน
แสงสว่าง แสงสว่างเอ๊ะ นี่คือการมุด อะจืด ชึบชึบ
ขโมยขโมย ไม่ได้ ฆ่าวัวฆาตกรรมฆ่าวัว
ฆาตกรรมวัวฆาตกรรมวัว
ฆาตกรรมฆ่าวัว
โย โย
อ๋อ
โย เอะ
ได้สเต็กแล้ว กูเอาสเต็กให้เพราะกูอยาก
Creeper Creeper Creeper
ฟันฟิวทำไม
แอก
<laughs> ขอโทษ
แอกแอก
<laughs> เอ้ยฟันฟิว
รับเจหน่อย ตายอีกรอบแล้วเรารู้สึกว่าเราจะตายทุกคลิปเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าเราจะตายทุกคลิปเลยนะเนี่ย นะเนี่ย นะเนี่ย
ไหน
ป้าโถ
ไหนอ่ะ อ้าวอยู่นี่
ฆาตกรรมหมูฆาตกรรมหมู ฆาตกรรมหมูฆาตกรรมหมู ได้แล้ว yes
พี่ผู้ฟันเอง
you win
ไอวิน ไอวิน ไอวิน
เมื่อกี้คลิป เมื่อกี้ creeper อยู่ในหลุมนะ
creeper ไม่ใช่ creeper
หลุม
มันไม่ใช่
creeper
มันไม่ใช่ creeper มันคือ creeper
เรามาปีนต้นไม้เล่นกันดีกว่า
โอ้ปีนต้นไม้
ไม่ได้นะคะ เราทัวร์กันอยู่ไปกันต่อ
โยเหยียบได้ปิกาจู กากามาคิบุ
ปิกาจูอยู่ในป่าถูกแล้วนะคะ ปิกาจูต้องอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นเรามาอยู่ในป่าผิด
จะต้องมาอยู่กับฐาน ช่างมัน
ปิกาปิกา
บ้านของ บ้านของใครก็ไม่รู้ไปจิกของดีกว่า
เฮ้ยมานี่ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าตากล้อง เจ้าตาเป็นกล้อง แอบเข้าบ้านคนอื่น
โอ้อยาก โอ้อยากจิกของอ่ะโอ้ โอ้คนมันเทพอะอยากของเทพๆอ่ะโห โย โย
เราจะเดินไปตามเซนส์นะคะ
ฟูเหยียบหางอ่ะ
ผิด
ฟูป่าต่อยนะฟูเหยียบหาง เหยียบหางก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ไทกะฮิลส์นะคะ
ตา ที่สอง เบิ้ลใจอ่ะ เอาเรากลับมาจุดจุดจุดวาร์ปทำไมอ่ะ เนี่ยตรงนี้อยู่แถวๆจุด ซอมบี้ อะไรอ่ะบ๊ายบาย
สังเวยซอมบี้อีกหนึ่งตัวกับครีปเปอร์หนึ่งตัว วัวหนึ่งตัวและหมูหนึ่งตัว เราไปสังเวยแกะกันบ้าง
เดี๋ยวสิอาหารหมด
สังเวยแกะ
โย
เรียบร้อย ชาบูชาบูชิ
ต่อยดิน เหยียบห้อง รอ เหยียบเหยียบเหยียบ
ตอนนี้เราเดินทะลุมาถึงแผ่นดิน ของหญ้า เขียวขจี
แล้วทำไมตอนนั้นแล้วทำไม
หรือเปล่า แอก
ทำไมตอนนั้นบอกว่า เราลงมาทัวร์ทรายเราไม่ได้ไปเราสับไม่สามารถเหยียบดินได้ทำไมทำไมคราวนี้ทัวร์หิมะทำไมเราเหยียบดินได้
ก็เพราะหิมะก็เป็นอยู่บนดินเหมือนกัน พอหิมะละลายก็กลายเป็นดินไง
ห่วย
แอก วัว วัวเต็มเลย
มานี้ทำไม
ช็อตไฟฟ้า ไม่ใช่แหละ
ปีกาจู
แอก
เหยียบหางเหยียบรูปปอ
อู อ่ะฮะ เราเจอไก่แล้วเรามาสังเวยไก่กันบ้าง
อุ้ยช่วย เอาไก่ย่างไปเลยนี่ไก่ย่าง่
สังเวยไก เย่
โอ้ยแล้วแล้วเหลือ skeleton Enderman spider
เจอไก่ตัวแล้วสังเวยไก่
Herobrine
โย สังเวยไก่
ฆาตกรรมฆ่าวัว
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ฆาตกรรมฆ่าวัว เย่ฆาตกรรมฆ่าวัวฆ่าวัวฆาตกรรมฆ่าวัว
เฮ้ย ฮ่าฮ่า